เอาไปทอดนะคะ กรอบอร่อยมากค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า มามื้อนี้เฮามากินตำซั่วแซลมอนใส่กุ้งสดเนาะจ้า มาจ้า มากินนำกันจ้า มื้อนี้หนาวเนาะ หนาวซุมื้อ <laughs> ประมาณจักหน่อยพยากรณ์อากาศบอกว่าหิมะสิตกเนาะจ้า คันตกเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่ง แต่ว่าบ่น่าสิตกดอก เฮามีอันนี้พร้อมเนาะ ซื้ออันซูชิมาแล้วบ่กิน ลองเบิ่งกันนะเป็นจั่งใด <laughs> มันอ่อนนะจ๊ะ มันบ่เผ็ดปานใด อ่อนนะจ๊ะ กินบ่แฮงปานใด เฮ็ดให้ฝรั่งกินเขาบ่ใส่แฮงมั้ง โอ้โห คือหนูดัง หยุดงานมาตั้งแต่ 2 พฤศจิกาเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็วันที่ 16 มกรา น่าสิหยุดต่อไปอีกเรื่อยๆ จ้ะ ยอดติดเชื้อก็มื้อละ 20,000 22,000 ตายก็มื้อละพัน 1,100 1,200 จั่งซี้เนาะจ้ะ ลางมื้อก็ลงไปหลักร้อยแหน่ ไปแล้วก็ขึ้นมาหลักพันคือเก่า ก็สิอยู่บ้านเป็นจั่งซี้แหละจ้ะ ว่าง แล้วเฮ็ดยูทูบ อัดคลิปซุมื้อเนาะจ้ะ คันเปิดงานคือสิบ่มีเวลาได้เฮ็ดปานใด บ่ได้ออกไปไสเนาะจ้ะ ออกไปแต่ยามไปซื้อกับข้าว อาทิตย์ละเที่ยสองเที่ย กับออกไปแล่นอาทิตย์ละสองเที่ย ที่เหลือก็อยู่แต่บ้านจ้ะ บ่ได้ไปไส เขาก็จำกัดการพบปะเนาะจ้ะ ต่างครอบครัวพบกันได้แค่หนึ่งคน โอ้ยสามารถ ฉ่ำน้ำจ้ะ กรอบ หวานกรอบ หัวไชเท้า เผ็ด มันแช่น้ำจ้ะ บ่ฮู้ เผ็ดคักจ้า ขิงดองจ้ะ เผ็ดคักจ้ะ พริกแห้งพิษณุโลก มันเผ็ดแซ่บ พริกดุ สถานการณ์โคโรนาเนาะจ้ะ ในเยอรมนี คาดว่าน่าสิฮอดพุ้นละ มีนา ก็ล็อกดาวน์กันไปจั่งซี้ล่ะ ติดเชื้อหลายไหมจ้ะ อาทิตย์หนึ่งนี่เขาสิเทสประมาณ 1 ล้านคน ก็สิพ้อนี่ล่ะ มื้อละ 20,000 ขึ้น 20,000 ขึ้น ตายมื้อละพันกว่า บ่ใกล้ว่าสิดีขึ้นง่าย ตอนนี้ก็เริ่มใช้วัคซีนแล้วจ้ะ ฉีดไปหลายคนแล้ว ฉีดผู้สูงอายุก่อนเนาะจ้ะ 90 80 70 60 ก็ค่อยๆ ไล่ลงมา ย้านบ่คักเอากุน ส้มเผ็ด เออ แซลมอนซื้อมาตอนหนึ่งเนาะจ้ะ เกสองเที่ย ราคา 4 ยูโร เป็นไทยก็สิ น่าจะประมาณ 150 บ่แพงเนาะจ้ะ แซลมอนอยู่นี่ แซ่บใส่คักจ้ะ ข้าวเช้า อิ่มบ่ปานใดจ้ะ เผ็ด ล็อกดาวน์นี่ปิดหมดซุร้านเลยจ้ะ เหลือไว้แต่ร้านขายของ ร้านซูเปอร์มาร์เก็ต ขายของกินของชำ ร้านเสื้อผ้า ร้านหยังปิดเบิดเลย ร้านอาหารก็เปิดจ้ะ แต่ว่าเอากลับบ้านได้เท่านั้น สั่งกลับบ้าน เขาก็สิโทรไปร้านอาหารเนาะจ้ะ โทรไปสั่ง เขาก็สิบอกว่า เออ อีก 30 นาที อีกชั่วโมงหนึ่งเธอมาเอาเด้อ เขาก็ขี่ไปรับเอาอยู่ร้านเขา โคโรนานี่ร้านอื่นขาดรายได้กันไปหมดเลยจ้ะ แต่ว่าร้านขายอาหารนี่ เป็นแบบว่าช่วงนาทีทอง ขายดี ประมาณช่วงเดือนตุลาคมเนาะจ้ะ เซาล็อกดาวน์ล่ะ พาแฟนไปเฮ็ดพาสปอร์ตอยู่เบอร์ลินเนาะจ้ะ จะไปกินร้านอาหารไทยเนาะ ร้านไทยอาร์ต ถามเขาว่า โคโรนาเป็นไงแน่ ขายของดีบ่หรือจั่งใด เพิ่นว่า โคโรนาน่ะขายของดี บ่มีลูกค้ามานั่งร้าน ลูกค้าโทรมาสั่ง ฮับเอา ฮับเอา ขายของดีคัก คันบ่เฮ็ดเผ็ดมันก็บ่แซ่บเนาะจ้ะ เคยอยู่เที่ยหนึ่งกินเผ็ดโพดก็เลย โอ๊ะ สิมาทรมานเจ้าของเฮ็ดหยัง ใส่บักพริกหน่อยลง กินก็บ่แล้ว มันบ่แล้ว เซลเลอรี่จ้ะหรือว่า ขึ้นช่ายฝรั่งก็จ้ะ ผักชีก็แซ่บ ไหลงาไปมันใส่ มันแซ่บ โรคไตถามหา แซ่บใส่คักจ้า โอ้โอ้โอ้ อยู่บ้านก็เล่นแต่โทรศัพท์นะจ้ะ เบิ่งซีรีส์เกาหลี <laughs> เบิ่งซีรีส์เกาหลี เบิ่งหนังฝรั่งเบิ่ง Netflix เบิ่ง YouTube หมดมื้อ บ่ได้หยัง บ่เฮ็ด YouTube ก็บ่มีแนวเฮ็ด หัวไชเท้าแล้วจ้ะ เพิ่นแช่น้ำปลาแดกเผ็ดคัก พาหมู่เผ็ดเดี๋ยวนี้ แซ่บๆนำกันจ้า โอ้ย ส้ม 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 บ่ไหวแล้วจ้า เผ็ดคัก เฮาก็เหลือกุ้งสองตัวเนาะ <coughs> แซลมอนสามสี่ตอน มันเผ็ดคักจ้า เอาไว้ถ้ากินคาบเที่ยง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยจ้า อย่าลืมเทคแคร์ดูแลสุขภาพด้วยจ้า ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย